ใครที่กำลังมองหางาน ไอ ที Project Manager หรือ Product Owner อยู่ วันนี้ JobThai เอา ห้า งานน่าสนใจมาฝากกันค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะ Project Manager Project Lead Service Delivery Manager ที่บริษัทยิปอินซอยจำกัด ที่นี่ดำเนินธุรกิจด้านระบบงานคอมพิวเตอร์และระบบ ไอ ที แบบครบวงจรค่ะ ถัดมานะคะ Project Manager ไอ ที ที่บริษัท GoSoft ประเทศไทยจำกัดค่ะ ดำเนินธุรกิจด้านการออกแบบและพัฒนาระบบ ไอ ที รวมถึงให้บริการด้านสารสนเทศและให้คำปรึกษาค่ะ ตำแหน่งที่ สาม นะคะ Product Owner ที่บริษัท Choco Card Enterprise จำกัด เป็นผู้ให้บริการเทคโนโลยีด้าน Customer Relationship Management และ Digital Marketing ค่ะ ตำแหน่งที่ สี่ Product Owner ที่บริษัท ดับเบิลยู เอช เอ Corporation จำกัดมหาชน ก็เป็นผู้ให้บริการโซลูชันด้านโรงงานและคลังสินค้าค่ะ และตำแหน่งสุดท้ายนะคะ Project Manager Data Analytics ที่ ซี เอส ไอ Group เป็นผู้ให้บริการโซลูชันด้าน ไอ ที แบบครบวงจรค่ะ ถ้ายังไม่เจองานที่ใช่นะคะ ก็สามารถค้นหางาน ไอ ที Project Management Product Management เพิ่มเติมได้ที่ JobThai ค่ะ หากสนใจบริษัทที่เรานำมาฝาก สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ในไบโอที่หน้าโปรไฟล์ JobThai นะคะ